สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณทำอะไรที่ทำให้เขาชื่นใจบ้าง ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะจับตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อ ในนามสกุล หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว I ตัว E นะคะ ตามด้วย T O G สองตัวสุดท้ายคือ P แล้วก็ K ไหนให้พี่ไพ่เล่าให้เราฟังหน่อยเนาะว่า energy ช่วงนี้เป็นยังไงกันนะคะ รู้สึกถึงความกรุ้มกริ่มถึงความรัก เราอยากถามเกี่ยวกับความรู้สึกคุณกับความรักครั้งนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาดูซิว่า เพราะว่าแอบเห็นสัญญาณความรักอะไรบางอย่างขึ้นมาเนาะ <laughs> ขึ้นมาใบแรกก็น่าเอ็นดูเลยนะคะ Six of Cups ค่ะ ว้าว ความรักมากล้นเนาะ Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Temperance Interesting The Hermit นะคะ หมายเลขที่เราเห็นตอนนี้มี10ไม่ขออภัยค่ะ6เนาะ6 14 แล้วก็9สำหรับบางคนนะคะ จะเป็นคู่รักต่างวัยนะคะ มีความห่างในช่วงอายุ หรือว่ามีฟีลเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่แบบคุณต้องแบบสร้างความรู้สึกอะไรดีๆกับเขาก่อนน่ะ จะไม่ใช่ความรักที่ปุบปับ มันมีการสร้างความรู้สึก มีการดำเนินสตอรี่มาก่อนน่ะ คล้ายๆอาจจะมีความเป็นเพื่อน เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในความแตกต่างเนี้ย เรารู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคุณสองคนเลย บางคนอาจจะเป็นความแตกต่างในเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ภาษาวัฒนธรรม ศาสนา มันมีความต่างอะไรบางอย่าง หรือว่าแบบนิสัยคุณกับเขาแตกต่างกันสุดๆ หรือว่าแบบค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามเลยก็ได้เหมือนกัน เช่นถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว เขาจะเป็นแบบเกือบจะสายปาร์ตี้เลย คือแบบชอบ entertain ผู้คน ชอบพบปะกับผู้คน มันเป็นความต่างที่เรามองว่า มันผูกไปด้วยความรัก เพราะว่า ไม่ว่าคู่ของคุณนะคะจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม ดูเหมือนว่ามันมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างที่ คุณสองคนอยากหันกลับไปแล้วสบตาแล้วเจอกันเสมอ เรารู้สึกแบบนั้นนะ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างมา challenge ในความรักของคุณพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าความรักของคุณไม่ราบรื่นเนาะ เพียงแต่จะบอกว่า มันจะมีเรื่องราวที่คล้ายๆกับเป็นบทพิสูจน์ความรักระหว่างคุณกับเขาว่าใช่หรือไม่ใช่หรือว่า มันอาจจะมี feeling ของความสงสัยในเบื้องต้นนะคือแบบเฮ้ยมันดีเกินไปอ่ะมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฟังดูน่าหมั่นไส้เนาะเวลาพูดคำนี้เนาะดีเกินไปหรือคนคนนี้สร้างความประทับใจอะไรบางอย่างให้กับคุณชนิดที่ไม่เคยมีใครทำให้มาก่อน มี moment เป็นบาง moment ที่น่าจดจำมากๆมี คำพูดหรือการกระทำหรือ action อะไรของเขาอะค่ะ เป็น best moment อะหรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกดีมากๆหรือบางคนจะรู้สึกคล้ายๆกับว่า รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจรู้สึกปลอดภัย นะ key ความปลอดภัยเนี่ยแทบจะเป็นตัวหลักเลย ใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงอะ มีโอกาสที่จะเป็นคนนั้นนะคะอยู่ใกล้แล้วหัวใจแบบ ไม่ซัดส่ายอะไม่ซัดส่ายก็คือเหมือนแบบ เหมือนรู้ว่าคนคนนี้จะไม่ทำลายเรา แล้วก็มองดูได้เลยนะคะตลอดระยะหนทางที่คุณเจอกับเขาตั้งแต่ต้นจนจบอะ มองย้อนกลับไปจะเห็นความปรารถนาดีที่เขามีให้กับคุณเรื่อยๆมาตลอดมีความสม่ำเสมอชนิดที่ว่าวันแรกเคยจีบยังไงอะณวันนี้หรือวันต่อไปอะมันก็จะเป็นเช่นนั้นตัวคุณก็จะสัมผัสได้เหมือนกันว่า เขามีความมั่นคงมากๆนะคะบางคนก็ สามารถ support แล้วก็สนับสนุนอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยหรือว่า อย่างน้อยๆแน่ๆสุดๆเนี่ย เขาจะเป็นทีม support ในเรื่องของอารมณ์ให้กับคุณได้ดี คุณจะงอแง คุณจะโยเยบ้างอะไรบ้างอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยหวั่นไหว ไม่ค่อยหวั่นไหวกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ จะทนไม่ได้ ถ้าคุณใส่ feeling เงียบอะอันเนี้ยนางจะตะบะแตกหรือว่าแบบนางจะ อึดอัด เป็นคนที่ไม่ชอบให้ถูกตัดขาดออกไปค่ะ ทั้งๆที่จริงๆคุณอาจจะ ไม่ได้อยากตัดขาดเพียงแต่ระบบวิธีการจัดการอารมณ์ของคุณ คุณเป็นคนที่อาจจะเวลามีปัญหาชอบคุยกับตัวเองแป๊บนึงแบบจะเบรกจะพักอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะเป็นคนที่อยากเคลียร์อยากคุยอยากจัดการ แต่คุณจะแบบเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง ไปจำศีลแป๊บนึง หนีเข้าถ้ำแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะ จะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณสองคนจะค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันได้ในที่สุดนะคะ บางคนจะเป็น feel ที่เหมือนเกือบจะคบแล้วออกไปเบรกแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาคบใหม่ แล้วจะเป็นการคบใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ หรือแบบเคยเจอกัน มันต้องมีการเจอกันก่อนแล้วกลับไปใหม่อะ feel มันประมาณนี้นะคะ มาฟัง random กันเนาะ คุณทำอะไรที่ทำให้เขาชื่นใจบ้างนะคะ หมายเลขใบแรก 9 นะคะ ขึ้นมาก็หวานเลย คุณเป็นคู่ที่ยังไงก็ต้องเจอกันจริงๆนะ แล้วก็เป็นคู่ที่แบบใครเห็นต้องมี feel จิกหมอนน่ะ feeling เยอะมาก โรแมนติกมาก โรแมนติกมากไม่ได้แปลว่า อะไรอะทำอะไรพร่ำเพรื่อมากมายนะ แต่เรามองว่า ลักษณะการดูแลของคุณกับเขาอะค่ะ มันทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอะให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ ไม่ใช่แบบว่ามีดอกไม้ให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย วันสำคัญคงมีแหละ แต่ทุกวันก็คงไม่ใช่ แล้วก็ เรารับรู้ถึงความรู้สึกได้เลยของคุณทั้งสองคนว่าเหมือนเป็นคู่ที่ค้นหากันมานานอะหาความรักที่ดีงามในใครสักคนอะแล้วก็ได้มาเจอสักที แล้วพอเจอเหมือน เป็นความรู้สึกของคนที่รู้สึกขอบคุณนะคะ คือรอมานานมาก เจ็บช้ำมาเยอะ เหนื่อยมาเยอะ แล้วก็ มีแอบท้อนิดหน่อยเนาะ แต่ไม่ได้ถอยในเรื่องของความรักอะค่ะ แล้วก็ เปิดใจมาเรื่อยๆ ไม่ได้ปิดตัวเองเนาะ Feeling ของคุณอะความเป็นเพื่อนอะมัน เรียกได้ว่าคุณสร้างฐานความรักโดยอัดความเป็นเพื่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะในความหมายก็คือ คุณสองคนน่ะจะ มีความเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่ คุณก็อนุญาตให้เขาเป็นแบบ 100% เลย คือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ แต่อันไหนไม่ดีปรับปรุงกันนะ เขาก็เช่นเดียวกัน คุณจะ เบอร์ไหนอ่ะ สุดเบอร์ไหนเขาก็รักคุณเสมอ เราเห็นภาพเลยเขาจะ หัวเราะกับความโก๊ะอะไรเล็กๆน้อยๆของคุณอ่ะ เขาจะยิ้ม หน้าบานเลย อาจจะ เรื่องเล็กน้อยอ่ะ คุณทำให้เขาหัวเราะแล้วก็มีความสุขได้ในแทบจะทุกๆวันเลย ในทุกๆวันที่ เขาได้เจอคุณ เขาได้ใช้เวลากับคุณ เขาอยู่กับคุณแบบโคตรดีอ่ะ โคตรมีความหมาย คือแบบเนี่ย นี่คือความรักที่ถูกต้อง นี่คือความรักที่ เขามองหาแล้วก็อยากได้ และก็จะ ดูแลรักษา แล้วก็จะทนุถนอมให้ได้แบบ มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาเลยนะ ไม่ได้เป็นแค่คนรักอะค่ะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งทีม support เป็น entertainer ให้เขา เป็นผู้ช่วย เป็นคนคอยขัดใจ เป็นคนคอยที่ ทำให้เขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ มันเหมือนของขวัญเนาะ มันเป็นเหมือนของขวัญของชีวิตอะที่เราเกิดมาแล้วเราได้ค้นพบว่ามีใครอีกคนนึงที่รักแล้วก็ห่วงใยเราได้ มาก พอๆกับคนที่แบบเป็นคนในสายเลือดหรือว่าเป็นคนที่แบบ เลี้ยงดูเรามาอะไรประมาณนี้ค่ะ เราเห็น feel ทะเลเนอะโอ้โหดูสิทะเล หมายเลข11ว้าว คู่นี้คือ หวานจนคนอ่านก็บิดไปหมดแล้วเนี่ยเนาะ เขินตาม เรามี feel ทะเลเยอะนะเราไม่แน่ใจว่า คุณหรือเขาที่ชอบทะเลหรือ มันต้องมีการได้ไปเที่ยวทะเลมี moment อะไรบางอย่างที่ดีเกี่ยวกับน้ำนะคะเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ติดน้ำก็ได้นะคะอยู่เมืองอยู่เกาะอยู่อะไรสักอย่างที่เป็นน้ำจะเป็นแม่น้ำก็ได้นะเป็นแม่น้ำเป็นทะเลสาบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว้าว <laughs> โหช็อกคือไม่คิดว่าจะขึ้นมาติดๆกันเยอะขนาดนี้เนาะ คือเขาเจอคุณแล้วเขาทั้งฟีดเขาทั้งสตันเลยอะแบบมันเหมือนโลกหยุดหมุนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดไปหมดเลยหยุดแบบไม่อยากหาอะไรอีกแล้วแล้วก็ไม่คิดว่า จะมีอะไรที่ดีกว่านี้อีกเลย คือ ไม่ได้ว่าจะอวยยศว่าแบบโหคุณ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีข้อผิดพลาดนะไม่ใช่เพียงแต่ว่า ในหัวใจของเขาอะคือแบบคุณคือที่สุดอะที่สุด ของทุกเรื่องของทุกอย่างเขาจะ ทนุถนอมอะทนุถนอมความรู้สึกของคุณมากๆมากเลยนะใหม่ๆอาจจะกลับกันนิดนึงใหม่ๆอะอาจจะเป็นคุณที่ทุ่มเทมากๆแต่ก็ไม่ได้แปลว่านานไปแล้วคุณมีน้อยนะ แต่ตอนช่วงเริ่มต้นอะเรารู้สึกเหมือนคุณก็เป็นตัวของตัวเองนี่แหละจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ได้แผ่วลงแต่กลับกลายเป็นเขาอะเหมือนกับยิ่งเจอคุณแล้วยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นทุกวันทุกวันคือเรามองว่าทั้งสองคนแหละเพียงแต่ว่าบทบาทมันอาจจะสลับกันได้เนาะ แต่ใดๆก็ตามอะค่ะ ไม่ว่าใครจะ take บทบาทไหนหรือ action ไหนอะมันเต็มไปด้วยความรักเหมือน ทั้งหมดที่ผ่านมาเขาเห็นด้วยตาของตัวเขาเองเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกคือ จะบอกด้วยว่าเขาเป็นคนที่มีความลึกซึ้งในหลายๆเรื่องมากกว่าที่คุณคิดนะคะเหมือนแบบ เหมือนตัวเขาเองเป็น CCTV อะ แบบเป็นเขาเรียกอะไรนะกล้องใช่ไหมกล้องที่คอยมองอยู่ตลอดเวลาซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ตัว คอยดูว่า มันไม่ใช่ว่าเขาดูแล้วจับผิดนะแต่เหมือนแบบ ในช่วงที่เขาสงสัยอะเขาคงสแกนคุณดูอยู่เหมือนกันนะว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนแบบไหนกันแน่ลักษณะนิสัยเป็นยังไง ไอ้ที่ทำเนี่ยแสดงไหมหรือว่าคือเรื่องจริง แต่กลับกลายเป็นว่าคือ เขาเตะกล้องตัวนั้นทิ้งไปได้เลยอะ การที่ได้พบกับคุณมันคือที่สุดของชีวิตของเขาจริงๆเพราะว่า ในความเป็นตัวตนของคุณก็ดีน้ำจิตน้ำใจของคุณก็ดีอะคุณโคตรเป็นไปตามนั้นเลยอะคือ ทำตัวยังไงคิดยังไงพูดยังไงคือแบบนั้นเลย ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นคนที่มี hidden agenda เลยหรือว่า แอบมีความร้ายอะไรอยู่ในตัวคือถ้าร้ายเขาก็จะเห็นเลยว่าร้ายคือมันตรงไปตรงมามันซื่อสัตย์มันชัดเจนอยู่ ในทุกคำพูดอยู่ในทุกความสัมผัสอะ เขาจะมองนานแค่ไหนก็ไม่เขาจะไม่พบเจออะไรที่ เขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นเหมือนคนอื่นๆในตอนแรกที่แบบเข้ามาหาเขาเพื่อหวังผลอะไรหรือเปล่าหรือว่า เดี๋ยวคุณก็จะไปร้ายทีหลังไป เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบคบกันไปแล้ว ตัวตนธาตุแท้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย คือวันแรกที่เจอน่ารักยังไงคุณก็น่ารักแบบนั้นนั่นแหละ จะปั้มจะเป๋อจะ ดู ใส่เสื้ออะไรยังไงอ่ะมันไม่ใช่วิธีที่คุณแสดงคุณเป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วก็ทำแบบนี้กับคนอื่นด้วยนะคะคือปฏิบัติยังไงกับเขาอ่ะคุณก็ปฏิบัติแบบนี้กับครอบครัวเขาเหมือนกันนะหนำซ้ำอ่ะ คุณยังยกระดับเลเวลคือกับครอบครัวเขาอ่ะคุณดีได้มากกว่านั้นอีกนะคะหมายความว่า เหมือนคุณกับเขาเหมือนอาจจะเล่นกันเป็นเพื่อนได้ใช่ไหมแต่พอกับครอบครัวค่ะคุณจะให้เกียรติครอบครัวคุณจะแบบ ยังไงอะเขาเรียกอะไรอะ เพียบพร้อมเลยเนาะเป็น ลูกสะใภ้หรือลูกเขยในตำนานได้เลยอะเป็นอย่างที่ คนภายนอกเขามองเข้ามาเขาต้องรู้สึกว่าแบบโอ้ย ดีจังเลยอ่ะดีใจแทนเลยที่ได้รับคนนี้มาเป็นสะใภ้ในบ้านหรือว่ามาเป็นลูกเขยในบ้านนะคะ มันยิ่งทำให้เขาใจฟูเนาะเวลามีคนอื่นพูดหรือว่าชมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาสังเกตมานานมองมานานอ่ะแล้วเขาคิดว่าอันนี้แหละตัวจริง ความรู้สึกจริงๆคนอื่นก็มองเห็นไม่แตกต่างกันน่ะ ฉะนั้นความสงสัยที่เคยมีอ่ะมันจะหายไปเสียสิ้นแล้วบอกได้เลยว่า ในทุกๆบทในทุกๆตอนน่ะที่คุณอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเขาจะยิ่งเห็นธาตุแท้ที่ดีมากๆดีเวอร์ขึ้นไปอีก อันนี้จะเป็นกระจกสะท้อนระหว่างคุณกับเขาเช่นเดียวกันตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังมากกับคนคนนี้แต่ยิ่งรู้จักนานไปอ่ะมันจะเป็น ประมาณว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอประมาณนี้นะคะมันจะมีแต่เรื่องที่แบบ ทำให้คนสองคนมีความสุขจริงๆอ่ะมันเป็นความรักที่ เริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าฉันจะทำยังไงให้คนคนนี้มีความสุขคือแค่นี้เลยแค่นี้เลยมันไม่ใช่ความรักของคนที่เดินเข้ามาในชีวิตอีกคนหนึ่งแล้ว มีคำถามว่าฉันจะได้อะไรจากความรักครั้งนี้ซึ่งมันแตกต่างกันมากๆนะคะแล้วนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะที่ คลิป random คลิปนี้อยากบอกกับคุณนะคะว่าคุณทำอะไรให้เขาชื่นใจบ้างนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สุขกายสุขใจนะคะบ๊ายบายค่ะ